สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับผมโจเซฟเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของไอเทมต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งไอเทมในเกมนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็รายละเอียดของแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะก็เป็นสไตล์เกม MOBA นั่นแหละครับที่เรื่องของไอเทมเนี่ยจะมีผลต่อการเล่นของ ทุกท่านนั่นเองนะครับอ่ะ ด้วยความที่ผมกลัวที่จะคลิปมันยาวไปนะครับผมขอไล่ไปทีละ category แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาไล่ทางด้านของ category Weapon นั่นเองนะครับหรือในส่วนของสีส้มนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นแรกครับผมไล่กันตั้งแต่ ห้าร้อย โซนะครับเริ่มต้นกันที่ Basic Magazine นะครับผมโดยไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเพิ่มกระสุน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ยังจะเพิ่ม Weapon Damage นะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเราสามารถสังเกตได้จากทางด้านขวามือนะครับที่เขียนว่า Modify นะครับก็คือนี่ครับส่วนที่เราจะเพิ่มมานั่นเองนะครับเนี่ย Ammo จะเพิ่ม สามสิบหก Bullet Damage ก็จะเพิ่มมาเป็น สิบสองจุดหนึ่ง เนาะแล้วก็เนี่ย Light Melee ก็เพิ่มมา เจ็ดสิบ Heavy Melee ก็เพิ่มมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ Close Quarter ครับผมเพิ่ม Bullet Shield แปดสิบห้า นะครับก็คือเกราะที่เอาไว้กันกระสุนนั่นเองนะครับแล้วก็ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Passive นั่นเองนะครับก็เมื่ออยู่ใกล้เป้าหมายนะครับก็คือระยะ สิบห้า เมตรนะครับจะทำ Weapon Damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ Headshot Booster นะครับผมเพิ่ม Fire Rate นะครับหรือลั่นไวนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม Bullet Shield Health นะครับ สี่สิบ หน่วยนะครับผม อันนี้ Passive ก็จะเป็นเมื่อ Headshot นะครับก็จะเพิ่ม Weapon Damage อีก สี่สิบห้า นะครับผมเป็นโบนัส Damage นะครับไอเทมต่อมาครับ High Velocity Mag นะครับผมเพิ่มความเร็วกระสุนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Weapon Damage นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่ม Bullet Shield Health อีก ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ Hollow Point Ward นะครับผมก็จะเพิ่ม Spirit Shield Health นะครับ แปดสิบห้า นะครับเพิ่ม Spirit Power อีก สี่ หน่วยนะครับแล้วก็จะมี Passive นะครับผมเมื่อเลือดของคุณนะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำ Weapon Damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ต่อมาครับ Monster Round นะครับเพิ่ม Weapon Damage นะครับกับ เอ็น พี ซี นะครับอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Bullet Resistance นะครับหรือว่ากันกระสุนนะครับกับ เอ็น พี ซี นะครับอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มเลือด ห้าสิบ นะครับแล้วก็เพิ่มฟื้นฟูเลือดอีก หนึ่ง หน่วยนะครับผมต่อมาครับ Rapid Round นะครับเพิ่มลั่นไว สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มความเร็วตอนวิ่งนะครับอีก หนึ่ง หน่วยนะครับแต่ไอเทมชิ้นนี้จะลดเลือดเรา ห้าสิบ หน่วยนะครับผม แล้วก็ที่สุดท้ายนะครับใน ห้าร้อย soul นะครับ คือ Restorative Shot นะครับ จะเพิ่ม Bullet Resist เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่ม Weapon Damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม ส่วน Passive นะครับ กระสุนนัดถัดไปของคุณนะจะฮิวเลือดของคุณนะครับ ถ้ายิงโดนฮีโร่ครับ ก็จะฮิวสามสิบห้า ถ้ายิงโดน เอ็น พี ซี เนี่ย ก็จะฮิวสิบนะครับ cooldown หก วินาทีครับผม อ่ะอ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้าร้อย soul ต่อมาที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ soul นะครับ ชิ้นแรกครับ Active Reload นะครับผม เพิ่ม Weapon Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ลดระยะเวลา reload นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Passive นะครับ เมื่อกด reload ระหว่างนั้นนะครับจะมีไฮไลท์สีเขียวนะครับ ถ้ากดปุ่ม R โดนตรงนั้นก็จะ reload เสร็จทันทีนะครับ แล้วก็จะเพิ่มลั่นไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Bullet Life Steal ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะครับ cooldown สิบเจ็ด วินาทีนั่นเอง อ่ะ ดูตัว อย่าง
I got one of those for the missus. Big fan.
ดูตัวอย่างเนาะ ดูนะ เห็นไหม อ่า ก็ยิงเร็วขึ้น ประมาณนี้ อ่ะ
Welcome!
ต่อมาครับ
Welcome.
ต่อมาครับผม Berserker ครับ เพิ่มกระสุนอีก สี่ นัดนะครับ เพิ่ม Bullet Resist แปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ Passive นะฮะ Weapon Damage ของคุณจะเพิ่มตาม damage ที่คุณได้รับนะครับ โดยทุกๆ หนึ่งร้อยสิบ damage นะครับ ที่ได้รับจะนับว่าเป็นหนึ่ง stack นะครับ ทุก stack ก็จะเพิ่ม Weapon Damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เก็บได้ สิบ stack ระยะเวลา สิบ วินาทีครับผม ต่อมานะครับ Kinetic Dash นะครับผมจะเพิ่มเลือด หนึ่งร้อย เพิ่มฟื้นฟูเลือด หนึ่งจุดห้า หน่วยนะครับผมแล้วก็ Passive นะครับ ในส่วนของ Dash Jump นะครับผมจะเสีย Stamina แค่ตอน Dash เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเพิ่มลั่นไว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็กระสุน ห้า นัดนะครับจนกว่าจะ reload ครั้งต่อไปหรือว่าครบระยะเวลา แปด วินาทีนั่นเองครับ ต่อมาครับผม Long Range นะครับ เพิ่มกระสุนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มในส่วนของ Bullet Shield Health นะครับ อีก เก้าสิบ หน่วยนะครับผม แล้วก็มี Passive นะครับทำ Weapon Damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อยิงโดนศัตรูที่ไกลกว่าระยะหวังผลก็คือไกลกว่า สิบห้า เมตรนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ Melee Charge นะครับ เพิ่ม Weapon Damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มเลือด หนึ่งร้อย หน่วยนะฮะ แล้วก็เพิ่มฟื้นฟูเลือดอีก หนึ่ง หน่วยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Passive นะครับ เพิ่มระยะการโจมตีของ Heavy Melee และเมื่อใช้ Heavy Melee จะทำการ reload กระสุนให้โดยอัตโนมัติ อ่ะ
Your enemies will curse your name.
ลองดูนะ ดูนะ ดูนะกระสุน กระสุนไม่มีนะครับ นี่ไกลขึ้น อ้าว แล้วทำไมไม่มี reload ให้ ต้องโดดปะ อ่า ต้องต่อยโดนเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ โอเคครับ ต่อมาครับ Mystic Shot นะครับ เพิ่ม Weapon Damage สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม Spirit Power อีก สี่ หน่วยนะฮะ กระสุนนัดถัดไปของคุณเนี่ยจะสร้างความเสียหายแบบ Spirit เพิ่มเติม หกสิบเจ็ด หน่วย มี cooldown อยู่ที่ หก วินาที
Little bit of advice. Don't get caught.
ก็อ่ะ ลองดูอันไม่มีก่อน ไม่มี อันนี้มี
You want to buy a mug to go with your gun?
อ่า เห็นไหม ประมาณนี้ ต่อมาครับผม Slowing Bullet นะครับ เพิ่ม Weapon Damage นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เพิ่ม Spirit Power อีก ห้า หน่วยนั่นเองนะฮะ passive นะครับกระสุนของคุณนะฮะจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะระยะเวลา หนึ่งจุดสาม วินาทีนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ Soul Shredder Bullet นะครับเพิ่ม Weapon Damage หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ passive นะฮะกระสุนของคุณนะจะทำการ debuff ฝั่งตรงข้ามให้โดน Spirit Damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอีกทั้งยังเพิ่ม Spirit Life Steal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณระยะเวลา หก วินาทีนั่นเองนะครับก็เอามาแอมเวทนั่นเองเนาะต่อมาครับผม Swift Strike นะครับเพิ่มลั่นไว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับเพิ่มกระสุน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ลด Bullet Resist ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสุดท้ายครับเป็นรองเท้า Fleet Foot นะครับผมเพิ่มเลือด เจ็ดสิบห้า หน่วยครับเพิ่มระยะทางที่สไลด์ได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็จะมี passive นะครับเมื่อโจมตีแล้วก็จะไม่เดินช้าแล้วนะจะไม่ติดโทษตรงนี้เนาะแล้วก็กด Active ได้ด้วยนะก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สี่ หน่วย แล้วก็กระสุนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สี่ วินาทีนะ cooldown ทั้งหมด ยี่สิบสอง วินาทีครับอ่ะ มาต่อกันที่สามพันโซครับชิ้นแรกครับผม Burst Fire ครับเพิ่มลั่นไว สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มระยะทางที่สไลด์ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมี passive ก็คือเมื่อยิงโดนศัตรูนะฮะจะเพิ่มลั่นไวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วในการเคลื่อนที่ สอง หน่วยนะฮะเป็นเวลา สี่ วินาทีนะครับ cooldown แปด วินาทีครับผม ต่อมาที่ Escalating Resilience นะครับผมเพิ่มลั่นไว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม Weapon Damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มี passive เมื่อยิงโดนฮีโร่ศัตรูนะจะเพิ่ม Bullet Resistance สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับโดยสามารถเก็บ stack ได้ทั้งหมด ยี่สิบ stack นั่นเองนะครับก็จะเพิ่มทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะอ่ะ มาต่อกันที่ Head Hunter ครับผมเพิ่มความเร็วกระสุนนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม Weapon Damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Bullet Shield Health นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนั่นเองนะครับมี passive นะครับเมื่อยิง Headshot จะทำ damage เพิ่มเติม หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับ heal อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะและยังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สอง หน่วยเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ cooldown หก วินาทีครับผม ต่อมาครับ Hunter Aura นะครับเพิ่มเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยมี passive ก็คือลด Bullet Resist สิบเปอร์เซ็นต์ และลดลั่นไว สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ศัตรูที่อยู่ในระยะ สิบห้า เมตรนะฮะถ้ามีศัตรูอยู่คนเดียว จะแสดงผลเป็น สาม เท่า ต้องบอกว่าถ้ามีฮีโร่ศัตรูอยู่คนเดียวนะครับ ต่อมานะครับ Intensifying Magazine นะครับเพิ่มกระสุนนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม Weapon Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี passive นะครับยิ่งคุณยิงนานเท่าไหร่นะก็จะเพิ่ม Weapon Damage ไปเรื่อยๆนะสูงสุดที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีครับผม ต่อมาครับ Point Blank ครับเพิ่ม Bullet Resistance นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เพิ่ม Stamina หนึ่งนะครับ passive ก็คือเมื่ออยู่ในระยะใกล้นะครับก็คือ สิบห้า เมตรนะจะเพิ่ม Weapon Damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อยิงโดนศัตรูนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สอง วินาทีนั่นเองนะครับ ต่อมาครับผม Pristine Emblem นะครับ เพิ่ม Weapon Damage นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม Spirit Power สิบสอง หน่วย เพิ่ม Spirit Resist สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมี Passive นะ นั่นก็คือการโจมตีของคุณนะจะเพิ่ม Weapon Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ศัตรูที่เลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ Item นี้ถัดไปครับคือ Sharp Shooter นะครับผมเพิ่มกระสุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มระยะทางครับที่ไปครับของกระสุนนะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มระยะซูมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม Bullet Shield Health นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยนะครับผม ก็มี passive ก็คือทำ Weapon Damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อยิงโดนศัตรูที่ไกลกว่าระยะหวังผลก็คือไกลกว่า สิบห้า เมตรนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ Tesla Bullet นะครับ เพิ่มลั่นไว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็มี passive นะครับ มีโอกาส proc นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่กระสุนจะทำการช็อตศัตรูและเด้งไปอีก สอง เป้าหมาย โดยจะเพิ่ม damage Spirit ที่ตัวหลัก สามสิบ นะครับผม ส่วน damage ที่กระเด็นออกไปนะจะทำความเสียหาย หกสิบ หน่วย ประมาณนี้เนาะ หวังว่าจะเข้าใจนะมันกระสุนยิงชิ่งนะลองดูกันนะ
I got more where that came from.
เผื่อจะงงๆกันนะ ผมอาจจะพูดแล้วงง เนี่ยมันจะประมาณนี้นะ ถ้าถ้าติดถ้าติดพอมันจะจะเป็นสายฟ้า แล้วมันก็จะถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันมันก็จะช็อตไปโดนอีกตัวหนึ่ง ผมต้องไปทำให้ดูกับพวกไอ้สองตัวนี้แน่เลยก็อยู่ตัวเดียวอ่ะไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้ครับ มันเป็น skill มันเป็น item เคลียร์ wave นะครับ ต่อมาครับ Titanic Magazine นะครับ เพิ่มกระสุนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม Weapon Damage นะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Bullet Resist นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ Toxic Bullet ครับ เพิ่มเลือด หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ ผมมี passive นะครับผมกระสุนนะครับ มีโอกาส proc นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะยิงศัตรูแล้วเลือดไหลทำ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที อีกทั้งยังลดอัตราการรักษา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม วินาทีครับ ต่อมาครับ Alchemical Fire เพิ่ม Bullet Shield Health นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ เพิ่ม Weapon Damage นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Spirit Power เจ็ด หน่วยนั่นเองนะครับ มี skill Active นะครับ ปาระเบิดขวดไปที่จุดที่เลือกนะ จะทำ Spirit Damage นะครับ สี่สิบหก ต่อวินาทีนะ อีกทั้งศัตรูที่โดนจะได้รับ Weapon Damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา ห้า นาทีนะ แต่จะทำความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับ unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่นั่นเองนะฮะ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบหก วินาทีครับผม ต่อมานะครับ เป็น Heroic Aura นะครับ เพิ่ม Bullet Life Steal ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่ง หน่วยนะครับผม มี passive ก็คือเพิ่มลั่นไว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ minion ที่อยู่ใกล้ๆก็คือพวก turret ของเรานะครับ แล้วก็กด Active จะเพิ่มลั่นไว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ สาม หน่วยให้กับคุณ แล้วก็เพื่อนรอบตัว สามสิบ เมตรนะครับ เป็นระยะเวลา หก วินาที cooldown สามสิบ วินาทีครับผม แล้วก็สุดท้ายครับ เป็น Warp Stone นะครับผมจะเพิ่ม Weapon Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม Spirit Power นะครับ แปด หน่วยนั่นเองนะฮะ กด Active พุ่งไปข้างหน้านะครับ ระยะ สิบสาม เมตรนะฮะ จะเพิ่ม Bullet Resistance นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับ cooldown สิบห้า วินาทีครับผม แล้วก็ หกพันสามร้อย โซ่เนาะ เริ่มที่ชิ้นแรกครับผม Crippling Headshot เพิ่ม Weapon Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม Bullet Lifesteal นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม Spirit Lifesteal ครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม มี Passive นะครับ Headshot นะครับ จะลด Bullet และ Spirit Resist ของเป้าหมายนะครับ ที่โดนนะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีครับผม ต่อมานะครับ Frenzy นะครับ เพิ่มกระสุนนะครับ สิบสอง นัด เพิ่ม Weapon Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเลือด สองร้อย หน่วยนะครับผม Passive เมื่อเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สี่ หน่วย เพิ่มลั่นไว สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม Spirit Resist สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อมาคือ Glass Cannon นะฮะ เพิ่ม Weapon Damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มลั่นไว สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่ง หน่วย แล้วก็ลดเลือดของเรานะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มี passive ก็คือทุกครั้งนะครับที่ฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นะฮะ จะเพิ่ม Weapon Damage ถาวร สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ สามารถเก็บได้ ห้า stack นะครับผม เมื่อตายก็จะลดลง หนึ่ง stack นั่นเองครับ ต่อกันที่ Lucky Shot นะครับผม เพิ่มกระสุนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี passive นะครับ มีโอกาส proc สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์และลดความเร็วในการเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีครับผม ต่อกันที่ Ricochet ครับ เพิ่มกระสุน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มลั่นไก สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ มี passive ก็คือกระสุนของคุณนะจะชิ่งไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ๆกับเป้าหมายที่โดนยิงนะครับ โดยจะส่งผลต่อ Bullet Proc ด้วย ก็คืออย่างเช่นพวกเทสลาอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะทำความเสียหายเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ ต่อมาเป็น Chiffon Bullet นะครับ เพิ่ม Weapon Damage ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ passive ก็คือกระสุนของคุณเนี่ยจะขโมยเลือดของฝั่งตรงข้ามนะครับ สี่สิบห้า หน่วยต่อครั้งนะครับ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีนะฮะ ถ้าคุณฆ่าฮีโร่นั้นได้เนี่ย คุณก็จะได้รับเลือดหนึ่ง stack ก็คือ สี่สิบห้า หน่วยนั้นนั่นแหละครับ แต่เมื่อคุณตายเนี่ยจะเสียสอง stack ครับผม หวังว่าพอจะเข้าใจนะ อ่ะ ต่อมาครับ Spiritual Overflow ฮะ เพิ่มลั่นไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม Spirit Life Steal สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะ passive ก็คือเพิ่มโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่จะยิงแล้วเพิ่ม Spirit Power สี่สิบห้า หน่วยเมื่อยิงใส่ฮีโร่ศัตรูนั่นเองครับ แล้วก็นี่ครับ Silencer นะครับผม ก็มีโอกาสที่จะยิง Slow Proc นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่ม Weapon Damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม กด Active เมื่อกดใช้ กระสุนของคุณเนี่ยจะทำการใบ้ฝั่งตรงข้ามไม่ให้ใช้ skill เป็นระยะเวลา สอง วินาที buff จะอยู่ สี่ วินาทีนะฮะ cooldown สามสิบสี่ วินาทีนั่นเองฮะไอ้ Bullet Slow Proc เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันยิงแล้ว slow เลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่ามันมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะยิงแล้ว slow เพราะว่ามันไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่ม แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นยิงแล้ว slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะอ่ะสุดท้ายครับของในส่วนของ Weapon Catalog นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Vampiric Burst นะครับผมก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สอง หน่วย เพิ่ม Weapon Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนั่นเองนะฮะ Active กดใช้จะเพิ่ม Bullet Life Steal ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่มลั่นไว สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มกระสุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สี่จุดห้า วินาทีนะครับ cooldown สามสิบห้า วินาทีนั่นเองนะครับอ่ะหมดแล้วสำหรับในส่วนของ Catalog Weapon นะครับ ก็หวังว่าน่าจะช่วยให้หลาย ๆ คนเนี่ยรู้ความสามารถของ item ได้นะครับ อันไหนที่ผมแปลผิดพลาดไปยังไง แล้วมีคำอธิบายที่ดีกว่า หรือว่าแปลให้ผมถูกก็ช่วยแจ้งมานะครับสำหรับ item บางอันนะที่ผมอาจจะแปลผิดไปหรืออธิบายผิดไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กันไว้นะฮะอยากส่งต่อข้อมูลดีๆนะครับ ก็กดแชร์กันนะครับ ผมไว้พบกันใหม่นะฮะหรือว่าเจอกันในทาง twitch dot tv นะ Josephjaaa ครับตัว A สามตัวนะครับสำหรับรอบหน้านะครับ ผมจะให้สัญญาไว้เลยละกันว่าจะเป็นในส่วนของการอธิบาย item นะครับ Vitality Catalog นั่นเองนะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ